มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งครับนี่ก็คือต้นนางอั้วเนาะครับก็คือเป็นนางอั้วใหญ่ครับสำหรับชนิดนี้เนาะครับหรือว่านางอั้วตีนกบนั่นเองครับ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงมองหาครับในเวลาที่เข้าป่าเนาะครับสำหรับอั้วชนิดนี้ครับเพราะว่าดอกของเพิ่นก็ถือว่ามีความสวยงามพอสมควรครับ ในบรรดานางอั้วผมก็ขอยกให้นางอั้วใหญ่ครับเป็นอันดับหนึ่งของในตระกูลนางอั้วเนาะครับเพราะว่าดอกของเพิ่นก็ถือว่ามีความสวยงามและก็ใหญ่โตพอสมควรครับสำหรับนางอั้วชนิดนี้เนาะครับผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงสิมองหาครับสำหรับเวลาที่เราเข้าป่าเนาะครับ ก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งลักษณะของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับในช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกดอกเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะของนางอั้วตีนกบครับหรือว่านางอั้วใหญ่เนาะครับลักษณะใบของเพิ่นก็ถือว่ามีความหนาพอสมควรครับเป็นลักษณะหนาอวบน้ำเนาะครับ ส่วนลักษณะการออกใบของเพิ่นครับก็เป็นใบเรียงสลับเนาะครับก็ถือว่ามีจำนวนหลายใบพอสมควรครับในต้นหนึ่งเนาะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความแตกต่างกับนางอั้วทั่วไปโดยสิ้นเชิงครับเพราะว่าใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะหลายใบแล้วก็มีความกว้างใหญ่แล้วก็หนาแข็งพอสมควรนะครับสำหรับใบของเพิ่นครับเราก็สังเกตได้ง่ายๆครับสำหรับนางอั้วตีนกบหรือว่านางอั้วใหญ่เนาะครับ ครับสำหรับลำต้นของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความ ใหญ่อวบพอสมควรนะครับ ก็ประมาณก็คงสิได้กับเท่ากับนิ้วมือครับสำหรับต้นของเพิ่นเนาะครับ แล้วก็เพิ่นสิมีลักษณะหัวอยู่ใต้ดินครับมีประมาณ 1-2 หัวเนาะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งครับว่าลักษณะหัวของเพิ่นเป็นแบบใดเนาะครับ ครับสำหรับการออกดอกของนางอั้วตีนกบครับก็สิเริ่มออกดอกในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนาะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ายังบ่เป็นช่วงที่เพิ่นเจริญเติบโตเต็มที่ครับ ครับนี่ก็คือลักษณะต้นที่ผมขุดขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งหัวนะครับว่าเพิ่นสิมีลักษณะหัวในลักษณะใดครับเผื่อเราพบเจออยู่ตามป่าตามเขาเผื่อเราอยากแยกแยะลักษณะของแต่ละชนิดออกครับ ผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะของเพิ่นโดยทั่วไป ได้ครบถ้วนครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ในช่องผมก็เป็นนักเดินป่ามืออาชีพ เป็นจำนวนหลายพอสมควรครับที่ติดตามผมอยู่ในขณะนี้เนาะครับ ครับสำหรับต้นนางอั้วครับในช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็สิมีการยุบโตลงไปเนาะครับเพิ่นก็สิมีเพียงหัวอยู่ใต้ดินครับ พอเวลาที่เพิ่นยุบโตในช่วงหน้าแล้งครับพี่น้องก็บ่จำเป็นต้องกู้หัว เพิ่นขึ้นมาเนาะครับแล้วก็บ่จำเป็นต้องรดน้ำให้เพิ่นครับในช่วงเวลาหน้าแล้งเนาะครับพอเวลาต้นฤดูฝนเพิ่นก็สิมีการเจริญงอกงามแตกต้นแตกกอขึ้นมาเองครับสำหรับ นางอั้วชนิดนี้เนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ